ข้าพเจ้าเชื่อแน่ว่าข้าพเจ้าจะเห็นพระคุณของพระเจ้าในแผ่นดินของคนเป็นจงรอคอยพระเจ้าจงเข้มแข็งและจงให้จิตใจของท่านกล้าหาญเถิดจงรอคอยพระเจ้าพี่น้องพระวจนะพระวจนะในตอนนี้นะคะกำลังย้ำเตือนกับเราว่าเราจะได้เห็นพระคุณของพระเจ้านะคะในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่ในโลกนี้หลายครั้งเรารู้สึกว่าการรอคอยเวลาของพระเจ้าเนี่ยนานแสนนานเหลือเกินเราจะได้มีโอกาสที่จะเห็นพระพรของพระเจ้าไหมพระพรที่เราขอพระพรที่เราคาดหวังตามพระสัญญาของพระเจ้านะคะหรือบางครั้งเราจะรู้สึกว่ามันนานมากแล้วเราก็สงสัยว่าเราจะได้เห็นไหมเนี่ยในชาตินี้นะคะบางครั้งเราก็มีอารมณ์นั้นกับพระเจ้านะคะแต่สิ่งที่พระเจ้าบอกเราว่าแน่นอนเราจะเห็นพระคุณของพระเจ้าในแผ่นดินของคนเป็นนะคะพระพรของพระเจ้าจะเกิดขึ้นกับพี่น้องแน่นอนนะคะสำหรับตัวข้าพเจ้าเองข้าพเจ้ารอคอยพระสัญญาของพระเจ้านานนะคะ ตั้งแต่เริ่มรู้จักพระเจ้ากว่าพระสัญญาของพระเจ้าจะเป็นจริงนะคะกว่าที่คำอธิษฐานของเราจะได้รับคำตอบนะคะบางครั้งใช้เวลาสิบปีขึ้นไปนะคะแต่ข้าพเจ้าก็ยังมีชีวิตอยู่แต่ในช่วงเวลาที่ข้าพเจ้ามีชีวิตอยู่ไม่ว่าข้าพเจ้าจะเดินในเหตุการณ์ที่ยากสถานการณ์ที่ยากที่คับแค้นใจข้าพเจ้าก็ได้รับพระคุณของพระเจ้าในทุกๆวันที่ทำให้ข้าพเจ้าสามารถเดินผ่านอุปสรรคเหล่านั้นไปได้นะคะพี่น้องบางครั้งเราอย่าไปกังวลถึงวันพรุ่งนี้ถึงวันมะรืนนี้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นปัญหามันจะมากกว่าเดิมไหมนะคะแต่ขอให้เรานั้น เดินกับพระเจ้าวันต่อวันแล้วอยู่ในพระคุณของพระเจ้าวันต่อวันอธิษฐานกับพระเจ้านะคะสำหรับวันนี้นะพระเจ้าทำสิ่งที่ดีเสมอนะคะขอให้เราจดจ่ออยู่ที่พระเจ้าตัวข้าพเจ้าเองก็มีปัญหานะคะชีวิตก็ไม่ได้ราบรื่นนะคะแต่ ข้าพเจ้าอธิษฐานแล้วก็จดจ่อที่พระคุณความช่วยเหลือของพระเจ้านะคะแล้วข้าพเจ้าสังเกตว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ข้าพเจ้าจดจ่ออยู่ที่พระเจ้านะคะพระเจ้าช่วยเหลือแล้วก็ทำสิ่งที่อัศจรรย์เสมอนะคะแล้วข้าพเจ้ารู้ว่าวันนี้มันอาจจะไม่ได้สวยงามอย่างที่ข้าพเจ้าต้องการแต่ข้าพเจ้ารู้ว่าในภาพรวมทั้งหมดนะคะมันจะดีแน่นอนมันอาจจะดูไม่เห็นภาพในวันนี้แต่เวลาข้างหน้า พี่น้องจะประมวลภาพเข้าด้วยกันนะแล้วขอบคุณพระเจ้าว่า พระเจ้าทรงนำเราผ่านมาในแต่ละวันนะเพื่อวันนี้วันที่เราเห็นทุกสิ่งเป็นรูปเป็นร่างแต่ทุกวันนั้นก็เป็นตัวจิ๊กซอว์ที่พระเจ้าเชื่อมไว้ด้วยกันนะคะแล้วก็ไม่มีเหตุใดที่เป็นสิ่งบังเอิญในชีวิตของพี่น้องนะคะเราขอให้พี่น้องทุกคนนะคะที่จะพึ่งในพระคุณของพระเจ้าอย่ามัวแต่เสียเวลาในการคิดถึงปัญหาอย่ามัวเสียเวลาในการที่จะกังวลนะคะอย่าปล่อยให้ความคิดของเราว่างแต่ให้เราพูดคุยกับพระเจ้าให้เราระลึกถึงพระสัญญาของพระเจ้านะคะแล้วก็ให้เรานึกถึง สิ่งที่พระเจ้าช่วยลูกๆของพระองค์นะคะในพระคัมภีร์ในการช่วยกู้ของพระเจ้าในความอัศจรรย์ของพระเจ้า พี่น้องแล้วพี่น้องจะอยู่ในพระคุณวันต่อวัน แล้วพี่น้องจะมีสันติสุข แล้วก็ความวางใจยังคงอยู่นะคะสถานการณ์เลวร้ายจะไม่ดึงจะไม่ขโมยความวางใจของเรานะคะพี่น้องสู้นะคะพี่น้องสู้กับสถานการณ์โดยพระคุณของพระเจ้าสู้ในสถานการณ์ของพี่น้องจากชัยชนะที่พระเยซูนั้นมอบให้กับเราแล้วนะคะหน้าที่ของเราคือเราอธิษฐานเราขอบคุณพระเจ้าหน้าที่ของเราคือเราลุกขึ้นมาสู้นะคะอย่าพ่ายแพ้อย่ารู้สึกท้อใจนะคะเพราะว่าพี่น้องเป็นคนที่มีชัยชนะแล้วนะคะแล้วพระเจ้ามีพระคุณสำหรับพี่น้องในแต่ละวันโดยที่ไม่ต้องรอให้พี่น้องจากโลกนี้ไปนะแต่พระเจ้าบอกว่าเราจะได้เห็นพระคุณในดินแดนของคนเป็นในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่นะคะขอให้พี่น้องรอคอยพระเจ้าขอให้พี่น้องเข้มแข็งและขอให้จิตใจของพี่น้องกล้าหาญขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องค่ะ ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องทุกคนได้รับพระพรจากพระวจนะประจำวันของพระเจ้านะคะพี่น้องคนไหนได้รับการหนุนใจได้รับพระพรช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับเพื่อนๆเยอะๆเลยนะคะแล้วกดติดตามเพื่อที่พี่น้องจะได้รับการแจ้งเตือนเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับพี่น้องที่ต้องการย้อนกลับไปดูคลิปเก่าสามารถที่จะกดดูได้จาก playlist ที่ขึ้นอยู่นี้ได้นะคะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะให้มีชีวิตที่เจริญสุขทุกประการและเป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์ตามพระสัญญาของพระเจ้าขอบคุณค่ะ